เข้าไปอีก 50 เมตรอะนวดเลยไหมข้างหน้าก็คือทางหลวงหมายเลข 348 ลงเขาช่องตะโก ไปเขาช่องตะโกพุ่นละใส่หมวกกันน็อกได้เลยล่ะนี่พนักงานปั๊มพีทีบ่เนี่ยถ้ายังไม่เปิดผู้จัดการแนะนำร้านกาแฟในละหานทรายหน่อย ว้าว เขาทาอยู่นะบ่เคยมา มันบ่เหมือนร้านคาเฟ่เลย มันเหมือนคาราโอเกะมากเลยทุกคนขอบคุณครับ ว้าว หอม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์คลิปนี้ EP นี้ พอดีว่าจะไปหากินกาแฟ กินกาแฟกับท้ายคลิปเนาะ ก็คือจะไปหากินกาแฟอยู่แถวละหานทรายผมก็บ่รู้นะว่าอยู่ละหานทรายร้านไหนมีกาแฟเด็ดๆค่อยไปหาถามเอา ก็คือ การที่รีวิวถนนไปพร้อมนะพาเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนไปพร้อม ออกจากซอยหมู่บ้านนี่ครับข้างหน้าก็คือทางหลวงหมายเลข348อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ คือมาแห้งอ่ะเถอะละ6 ล้อ 10 ล้อ ปืด ใจเย็นๆอู้ กำแพงแท้ใจเย็นๆเด้อ นี่ก็คือเส้นทางที่ตรงไปพุ่นก็คือลงเขาช่องตะโกไปเขาช่องตะโกพุ่นละ เอากลับรถ ขึ้นไปทางนี้เพื่อที่จะไป อำเภอละหานทราย ขับรถไปกินกาแฟไกลเดียบ้านบ่มีกินบอกอาศัยว่าไปหาขี่รถเล่นพร้อมนั่นแหละ ขี่แห้งบ่ได้ดอกต้องแล่นประมาณนี้แหละ ก็เสียงลมเข้าหมวกกันน็อกแห้ง <laughs> ลมแห้งโพดเข้าหมวกกันน็อกเดี๋ยว ต้องจัดระบบเสียงให้มันดีเอาออกมาจากซอยเบิ้ง แน่เด้อขับรถออกมาจากถนนใหญ่ไปมาเข้าถนนใหญ่แล่นตามซอยออกมา รถแห้งหลาย ไปใส่น้องหน่อยเอียงกันปลาปลาบ่นะ อากาศมื้อนี้นะทุกคนก็คือ มื้อที่ผมถ่ายคลิปนะวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 อากาศฮ้อนฮ้อนช่วงสวยๆนี่ ข้างหน้าเขาคือปั๊มน้ำมันก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะเห็นร้านกับข้าวก็หิวข้าว หน้าปั๊มนี่ก็ช่วงฝนตกแห้งๆก็ท่วมเอาย้อนอยู่เด้นี่ท่วมเอาเรื่องอยู่ นี่รถไฟฟ้าเพิ่นเตรียมที่ปักหลักเพิ่นปักเสาไฟ ข้างหน้าก็คือสามแยกส้มปล่อยหรือสามแยกโนนดินแดงออกซ้ายก็ไปประคำไปนางรองเขาจะตรงไป ในช่วงนี้ก็บ่มีเหตุการณ์หรือว่า บรรยากาศรถติดก็ เบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนไปนำกันจังซี่ล่ะ แต่ผู้ใดอยากเห็นภาพนิ่งอันนี้คือจะออกอากาศในช่อง YouTube นะอุทุเรียน ออกอากาศในช่อง YouTube ถ้าผู้ใดอยากเห็นภาพนิ่งแต่ละมุมของแต่ละอำเภอเพจเนาะ เพจถนนไทยแลนด์ลงภาพนิ่งส่วนคลิปใหญ่ๆแบบเนี้ยคลิปลักษณะเนี่ยผมเอามาลงในช่อง YouTube นี่แหละ คือ ผมขับได้อยู่ประมาณ60เสียงมันเข้า เสียงลมมันเข้าไม่แห้งเนาะแต่สิเบื้องบรรยากาศทั้งท้องถนน ผมจะตัดเสียงผม เนี่ยกล้องสดเนี่ยออกใส่ดนตรี <laughs> ผมอาจจะไม่ได้เว้านะ เพราะว่าถ้าผมใส่ความเร็วประมาณ 80 90 ถึง 100นะลมเข้าไม่แห้งแน่นอนมันจะไหน เบิ่งคลิปมันเสียงลมนะบ่ม่วนอะ ลุย ถึงละหานทรายแล้ว เดี๋ยวเข้าไปหาทีมงานก่อนหาถามมึงดูว่า มาละหานทรายนี่หม่องใดมีหม่องนั่งกินกาแฟชิวๆเนี่ย ไปหาผู้จัดการก่อนซ้ายมือนี่ก็เป็นบขส.บขส.ละหานทราย นี่ครับสี่แยกนี่ออกซ้ายบขส.ออกขวากับเขาตลาดสด เทศบาลตำบลละหานทราย อากาศก็ยังร้อนเลยตอนนี้ ใส่หมวกกันน็อกได้เลยล่ะนี่พนักงานปั๊มพีทีบ่เนี่ยเสื้อแดงๆนี่ ไปมองเดียวกันนี่เบิ้งทรงนี่ ย้อนสอนแบบสั้นเลยนะ อ๋อระมัดระวังระมัดระวัง ความง่ายๆเนาะความง่ายๆมันคือบ่เกิด อุบัติเหตุและความไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเข้าไปในปั๊มต้องกลับรถอยู่บ่เนาะอยู่อ๋อเห็นรถบิ๊กไบค์จอดอยู่ ออกขวาไปบ้านกรวดออกซ้ายไปประคำ ดีครับ
เรื่องไหน
คือได้กินบักส้ม
หิวของ
หิวข้าวโอ้เพิ่นได้กินกันได้นี่
ไปกินกับจิ๊ก ลดน้ำหนัก
นัดอยู่ไส
ไปนั่งร้องกันได้มื้อเนี่ย
เอา ไปกินอยู่นั่งร้องพุ่นบ่
บอกกินตอนเที่ยง ซื้ออัน
สิไปไดนี่คือสิไปไดนี่
ไปโกบนเฮา
ไปโกบอนอยู่นางรอง
แม่น
ไปรถใดรถใหญ่หรือรถน้อย
รถใหญ่
อ๋อ
ซื้อถังขยะ
ไหนแนะนำร้านกาแฟหน่อยพันไทยยังไม่เปิดอ่ะ พันไทยยังไม่เปิดผู้จัดการแนะนำร้านกาแฟในละหานทรายหน่อย
ร้านไหนดีวะ
เออ
เดี๋ยวซอยนี่แล้ว
ซอยนี่
แม่
ได้เห็นคุ้นๆอยู่นะ
ใส่มือ
เขาออกไปทางประคำนี่แม่นบ่
บัวดิ ไปเลยเนี่ย
เห็นคุ้นๆอยู่เด้ ใส
อะไรแยกดิแยกป้ายดิ
แยกมองป้ายเลยเนี่ยนะ ไอ้ที่มันเขียนว่าร้านนวดนั่นบ่
ไปวะล่ะย้อนสแกนงานประมาณ2 นาที
สแกนงาน
ไปน้ำกัน
โอเค รอได้ไปร้านกาแฟเดี๋ยวให้ผู้จัดการพาไป โอ้โหแดด อากาศยังร้อนเลย กลับรถกลับรถ มองใดคือบ่เคยมานะถ้ากับคุ้นๆอยู่นะ ซอยนี่เหรอร้านนวดนี่เหรอ เข้าไปอีก50 เมตรอะนวดเลยไหม <laughs> นวดแสนสบายไปสั่นซื้อร้าน คืออยู่ในหลืบก็บ่มีป้ายบอกว่ามีร้านกาแฟอยู่ในนี่ อ๋อนี่ไงร้านนวดน่าสนใจน่าสนใจเลี้ยวขวาเหรอ ใส่จะบอกว่าอ๋อเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเด้ จอดนี้ได้เหรอ จอดนี้ได้บ่
ฮะ
จอดนี้ได้อยู่บ่
จอดละ
คนคือเป็นตะไลแท้ ถึงแล้ว คือบ่เคยหูว่าอยู่นี่มีร้าน ถ่ายรูปลงกลุ่มก่อน
มาเออที่นกมา
ไป มีอะไรเมนูเด็ดที่นี่มีเขากินมั้ย <laughs> กรุณาสวมหน้ากาก อ๋อ ว้าวเขาทาอยู่นะบ่เคยมา ผู้จัดการกินอะไร
โอ้ไม่กันโน่เย็นบ่หวานคือเก่า
เมื่อวานคือเก่าแสดงว่ามาบ่อยเอ็นบ่นี่
บ่
บ่ ของ อยากกิน นมสดคาราเมลมีบ่ โอเคเอานมสดคาราเมล เพิ่งรู้ว่ามันมีหม่องแบบนี้นะโอ้โหไอ้แอบมาบ่อยอ่ะมันบ่เหมือนร้านคาเฟ่เลยมันเหมือนคาราโอเกะมากเลยทุกคน <laughs> ถือว่าใส่ได้เลยนะทุกคนถือว่าใส่ได้เลย บอกซอยตามคลิปเลยถ้าเป็นซอยนะ สวัสดีครับ <laughs> มีเบียร์วะ <laughs> มีเบียร์ ขอทานนะทุกคน นี่ สั่งอันนี้ดีกว่าอะไรนะ นี่ครับตัวนี้ ครับผม อันน่ากินมากเลยเหมือนเลยเลิกเป็นผู้จัดการมาเป็นเด็กร้านกาแฟคาเฟ่เนี่ย ขอทานนะ
แก้วที่สองได้บ่เนี่ย
แก้วที่สองไม่ต้องรับต้องนอนดอก
แก้วที่สอง ไปนั่งร้องกินอีกแก้วนึง
ไหนหรออ๋อ
ครับ
โอ้โห สีไหม ตะมูตะมีมากเลย ก็ หวานแบบ พอดีครับหวานบ่หนัก ครัวซองมาแล้วพอดีเลย ครัวซองขอบคุณครับ ว้าวหอม อุ้ย หน้าอย่างเราเนี่ยนะกินครัวซองทุกคนวิธีกินครัวซองที่ถูกต้องนะครับใส่มือเลย
ไปเลยสิ
ฮ้อน มันหอนๆก็แซ่บอ่ะเนาะหิวข้าวพอดี ครับใช่ได้ ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวอีพีต่อไปผมสิไปใดนั่นรอตะเบิง ว่าสิไปบ้านกวดถ้าฝนบ่ตก เราจะไปหาอิหยังกินอยู่บ้านกวดนะ มันอร่อยหรือว่าเราหิววะ ประมาณเนี้ย นะ